ฝันเห็นตะกร้า การเสี่ยงโชค จงแสวงโชคจากคนที่ไม่รู้จักมาก่อน และมาจากทิศตะวันออก จะมีเรื่องร้อนใจหรือไม่สบายใจที่มาจากพี่น้องของคุณเอง จะเจอเรื่องขุ่นมัวเสียใจกับสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คาดหวัง หรือหวังไว้แล้วไม่เป็นดังหวัง ความรัก คุณเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนรักเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่นใจ คนที่มีคนรักคู่ครองแล้ว จะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจ ขัดใจกัน ระหองระแหงกันค่อนข้างรุนแรง งอแล้วก็ไม่ค่อยหายโกรธ ถึงคุณจะมีแฟนแล้ว แต่ก็จะมีคนมาเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิด ดวงการเงินการงาน จะเด่นมากในด้านที่เกี่ยวกับการค้าต่างแดน หรืองานที่ต้องพบปะกับคนต่างชาติต่างภาษา หากคุณสับสนที่จะเลือกระหว่างการทำงานต่อไป หรือไปเรียนต่อดี คุณก็จะได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้ใหญ่ ชายหรือหญิงผิวขาวท้วม มีอายุ ต้องแบกภาระงานหลายอย่าง แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เลขนำโชค สอง หก แปด สามแปด สามเจ็ดสอง ศูนย์ศูนย์สาม สี่ห้าสาม
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ